ไรโดนเทก็ไม่เป็นไร โอ้ย
<laughs> โดนเสี่ยวอู่ไม่เข็ด
สาวสวยเด็ดรัศมีโอ้ยสวรรค์เมตตาข้าและแหมรู้ว่าหลายปีนี้ข้ามันอับโชคอดอยากคนสวยจ๋าไปดื่มกับพี่เอาปะจ๊ะ
อืม ใช่ แต่มึงก็ไม่ควรจะแบบจีบคนสวยเกินค่ะ
การแต่งตัวของเจ้าคงจะเป็นลูกสาวเศรษฐีซะแล้วเนี่ยพี่เองก็ดังไม่ใช่เล่นเลยนะแถวย่านบ้านเนี้ยใครก็ต้องเชื่อฟังพี่ทั้งนั้นน่ะ พี่ช่วยคุ้มกันให้เอาไหมล่ะพี่แข็งแรงกล้ามใหญ่นะ <laughs> เอาไงดีคนสวยสนใจมาดื่มกับพี่สักแก้วไหมล่ะจ๊ะ
ปองเป็นผู้ชายเหมือนเดิมปะ
อะไรเนี่ยจอมยุทธหญิงไว้ชีวิตด้วยข้าไม่กล้าอีกแล้วข้าไม่กล้าอีกแล้ว
ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นอะฮะ
ไว้ชีวิตข้าด้วยไว้ชีวิตด้วยได้โปรดได้โปรดเถอะไม่เอาไม่เอาโอ้
ขอแค่ตัดสินโทษเจ้า ก็ผ่านการทดสอบแล้ว
จงใช้สายตาของทูตสวรรค์มองมนุษย์โลก
ข้า ตายให้
ความชั่วร้ายแบบไหนถึงเป็นโทษที่ไม่อาจอภัย
โอ้ยไว้ชีวิตข้าด้วยไว้ชีวิตข้าด้วย
นั่นเจ้าอันธพาลฝูเลอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันต้องไม่ใช่แบบนี้
มันติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ
ไม่เอาไม่เอาได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถอะ
ใช่
ไม่เอาแล้วไม่กล้าแล้วไม่ทำแล้ว
ฆ่ามันซะ
ไม่ทำแล้วจริงๆนะโอ้ จิตใจคอโอ้โห ฆ่ากันอย่างเดียวเลย
ไม่
ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้วไม่เอาแล้ว
ยัง
เบาเบาได้เบาอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
มันเป็นความชั่วที่ยังไม่ถูกอ่ะ
การสนับสนุนให้ข้าอย่างเดียว
พอแล้ว
คราวหน้าก็ไม่กล้าแล้วไม่เอาคราวหน้าไม่มีแล้วไม่ทำแล้วคราวหน้าไม่กล้าแล้ว
คราวหน้าเหรอ เจ้าไม่เคยสำนึก ข้าจะเชื่อได้ไงว่าจะไม่ทำอีก
โอ้ โธ่ใครๆก็ชอบความสวยงามกันทั้งนั้นแน่ที่ข้าทำไปก็เพราะท่านช่างสวยงามงดงามยิ่งนักจนเผลอใจโอ้
หืม เจ้าคิดว่าคนอื่นอ่อนแอรังแกง่าย
ย
ถ้าเจ้าคิดเช่นนั้นแล้วก็ ข้าย่อมแกร่งกว่า ดังนั้นข้าย่อมมีสิทธิ์ชี้เป็นชี้ตายให้เจ้า
มาข้าจะไม่รังแกผู้หญิงอีกแล้วโอ้ไม่สิข้าจะไม่รังแกใครอีกแล้ว
ข้าจะให้โอกาสอีกครั้ง พิสูจน์ตัวว่าเจ้าจะไม่ทำผิดอีก
ถ้าอยากจะให้ข้านั้น
ขอเพียงเจ้าสูญเสียสิ่งที่ภูมิใจนักหนา แบบนั้นถึงจะรู้จักมองคนอื่นอย่างเท่าเทียม
ทูตสวรรค์ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
น้ำหน้าละกินเกือบเป็นขี้เถ้าเชียว
ฆ่าได้แต่ไม่ฆ่าแต่ให้ทำลายวิญญาณยุทธ ตัดโอกาสที่จะทำความชั่วในภายหน้า นี่เป็นด่านแรกในการทดสอบที่8ถือว่าทำได้ไม่เลว
เก่ง
นี่เป็นด่านแรกเหรอ
บ้าตัณหาละโมบ ริษยา ทรยศ ความปรารถนาของมนุษย์ไม่มีถดถอย ความชั่ว
คนก็มีพลังทำได้ขนาดนี้เวอร์
ก็ไม่มีวันจบสิ้น คนคนนี้เป็นแค่สิ่งไร้ค่าเล็กๆในความชั่วเหล่านั้น
สามด่าน
จากนี้ไป
อืม
เจ้ายังจะต้องตัดสินโทษพวกคนบาป ที่ชั่วช้ากว่านี้
ก็ใช้สติตัดสิน แค่ถังซานกูหรือไง อ๋อยัง นี่ก็คือยังปลุกแม่ไม่สำเร็จเลยบอกแล้วอย่าเพิ่งตัดให้มันรู้เรื่องสักอย่างไปละ
แต่คนนั้นก็ดูน่าสงสารนะทุกคนทำให้หมดเลยแต่พระเอกอะต้องทำให้ทุกคน
<laughs> เออ
แต่เสียอะไรนะเสียชิงเหอกูจำแต่ชื่อเก่า
เออ อืม
อุ้ย
บรรพบุรุษไง จักรพรรดิคนเก่า
มาแล้ว
วูมแล้วเกิดเป็นโกโก้ครั้นอ๋อไม่ใช่
เย้
ประชากรของข้า
มาแล้ว
ความเสียสละของพวกเจ้านั้น ทำให้ข้ามีชีวิตใหม่ ข้าขอมอบรางวัลแสงประทีปนี้ให้แก่พวกเจ้า ให้พวกเจ้าได้วิวัฒนาการ
กลายเป็นคน
อุ้ย
เอาอิน
ถังเฮ่า
อุ้ยพระเอกโคตรเก่งเลยอ่
โอ้เจ้ามาแล้ว
ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันอีก
ะ พระเอกเก่งมาก
ครั้งนี้ ข้าจะไม่จากท่านไปอีก
มันจะมาฆ่าอีกไหมเนี่ยอีห่าครั้ง
ไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนเป็นเช่นไร
เป็นคนแล้วไม่ใช่หรอ
ท่านก็คืออาเฮ่าของข้า
เออเป็นคน
คือผู้ชายของข้า ข้ารักท่าน รักท่านชั่วนิจนิรันดร์
อืม
แล้วนางเอกเป็นคนยังนางเอกก็เป็นคนแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
เสี่ยวซาน เสี่ยวอู มาหาแม่สิ ฮะ
นี่อ้อมกอดนี้ที่แบบเขาอยากกอดลูกตัวเองมานานอ่ะ
เสี่ยวซานอายุเท่าไหร่แล้ว ไป50เอ้ยไม่
20 ป่ะเออ
20 20
ท่านแม่ การฟื้นตัวเป็นยังไงบ้าง
30 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดีกว่าที่แม่คาดไว้นะ ไม่เพียงแค่ร่างมนุษย์ พลังวิญญาณก็ฟื้นถึงระดับ70แล้ว
70
และได้รับผลจากเขตแดนเงินครามเจ้า
นี่
พลังจิตแม่ ตอนนี้ไม่ต่างกับตอนที่เป็นสัตว์วิญญาณแสนปี
งั้นก็ดี จักรวรรดิอาจส่งคนมาได้ทุกเมื่อ รอท่านฟื้นตัวอีกหน่อย เราไปจากที่นี่กัน ท่านพ่อท่านแม่ ข้าจะพากลับสำนักข้าวเทียน
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
ที่นั่นล้วนมียอดฝีมือโจมตียากนะท่านอยู่ที่นั่นจะปลอดภัย
ไปไม่ได้ ข้าถูกไล่ออกจากสำนักแล้ว
ก็ข้าเป็นเจ้าของนะลูกมึง
ท่านลุงกับท่านป้าคอยท่านกลับไปอยู่เสมอ แล้วผู้อาวุโสบอกว่าถ้าข้าทำเงื่อนไข3ข้อสำเร็จ
อ๋อ
จะให้ท่านกลับ
ใช่แต่มันฆ่านั่นไปแล้วไง
ตอนนี้ข้าทำสำเร็จหมดแล้ว กลับไปเส้นไหว้ท่านปู่กับข้าได้แล้ว
เย้
ท่านทวดก็ต้องการเช่นนั้น
ใช่เพราะท่านทวดให้ตามแล้ว
เจ้าเจอท่านทวด
ใช่
ท่านยังไม่ตาย
ใช่
ใช่
ท่านทวด
ท่านทวดคือ
ท่านทวดใหญ่กว่าท่านปู่ใช่ท่าน
อ๋อ
พ่อของปู่ เทพสังหาร
ไม่ถึงเลย
สู้กับทวดตัวเอง
เขาต้องผิดหวังในตัวข้าแน่ถึงไม่ยอมรับว่ารู้จักข้า
ท่านทวดทำตามใจไม่ได้พอรู้ว่าท่านต้องเจอกับอะไรก็มอบสิ่งนี้ให้ข้ากับมือท่านบอกว่าฝากอนาคตของสำนักไว้ในกำมือของพวกเรา จักรวรรดิคงกำแหงหนักขึ้นสำนักข้าวเทียนไม่อาจต้านโทสะทำเป็นไม่สนใจได้ ท่านพ่อ กลับไปครั้งนี้เราต้องทำเรื่องที่ท่านปู่สั่งให้สำเร็จ
ได้สิเสี่ยวซาน ค้อนเห่าเทียนของเราเป็นสิ่งสืบทอดจากสำนักไม่ว่านานแค่ไหนก็ยังสลักว่าเป็นสิทธิ์ของสำนักข้าวเทียนเสมอ
เมื่อได้ที่พักให้ท่านแม่แล้ว ข้าจะช่วยหากระดูกวิญญาณให้ท่าน ใช้ทักษะกระดูกขาขวาของจักรพรรดิเงินครามต่อขาให้ท่านใหม่
อุ้ย
คิดว่าไม่นาน ท่านจะกลับสู่จุดสูงสุดฟื้นฟูเกียรติของพรหมยุทธ์เฮ่าเทียนอีกครั้ง
เออใช่ อีนั่น อาวุโสอะไรอย่าง
ท่านน้องเจ็ด
เออท่านน้องเจ็ดอะ เอาแล้วทำไม ไม่กำลังคิดว่าหูเลน่าไม่โจมตีไอ้พวกนี้วะ
ก็เขาไม่ได้ยุ่งนานแล้วไงเออเขาไม่ได้ยุ่งนานแล้วไง คิดถึงภาพเก่าๆวิ
คนนี้บอกเขา เนี่ยกูเกลียดมากการเข้าสำนักแล้วเจออีประตูป้ายเนี่ยกูก็นึกว่าสำนักล้าง
เมืองอี้
เมื่อท่านพ่อลูกกลับมาแล้วสำนักเฮ่าเทียนต้องกลับมารุ่งเรืองอีกแน่
ไม่เป็นไร ข้าจากสำนักไปตั้งหลายปีแล้วพอวันนี้กลับมาจึงไม่สบายใจนิดหน่อย รบกวนแจ้งสำนักให้ทีทั้งเฮ่าและทั้งซานบุตรชายกลับมาพร้อมครอบครัว
เชิญกลับไปที่นี่เราไม่ต้อนรับคนนอก
เอ้า
เดี๋ยวก่อน
อีพวกนี้ เนี่ยตอนคนนี้ว่า
ถังอี้คารวะอาสอง
พี่ถังอี้มีเรื่องอะไร
เหล่าผู้อาวุโสฝากข้ามาบอกหากพวกท่านกลับมาเขาย่อมต้อนรับ แต่ว่า
แต่อะไร
อะไรอะ
แต่ว่านักโทษสำนักถังเฮ่า เข้าไม่ได้เด็ดขาด
นักโทษ
เสี่ยวซานจะกลับมาแล้ว น้องข้าอาอิน พวกเจ้า พี่ใหญ่
มันได้เจอกันแล้ว
นี้จะได้กลับมาพบท่าน
I don't know what to do without you.
หลายปีมานี้พวกเจ้าต้องลำบาก รีบตามข้ากลับสำนักครับ
เอ้า อะไรวะเมื่อกี้เขาพูดอะไรอ่ะ
เขากลัวไอ้นี่ไงกลัวผู้อาวุโสทั้ง7ไง ก็มันแบ่งเป็น2ฝ่ายไงมึงจำไม่ได้หรอ
กูจำได้แต่กูก็เลยแบบเอ้าทำไมอยู่ดี
อันนั้นมันเป็นคำสั่งของ
น้องเจ็ด
คน
พี่ใหญ่ ทุกอย่างมันผ่านไปแล้ววันนี้ครอบครัวของเรา มาเพื่อจะเซ่นไหว้ท่านพ่อ
เอาอีกแล้วด็อกเตอร์สเตน
เจ็ด
เซ่นไหว้อดีตเจ้าสำนัก
ถังเฮาเจ้าทำให้สำนักตกอยู่ในสภาพ
อุ้ยรำคาญ
ให้อดีตเจ้าสำนักโกรธจนป่วยตาย
แต่ว่าพระเอกเป็นเจ้าสำนักแล้วนะ
ยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกเหรอ
ถ้ารวมกันอีก3ข้อนี้ได้
ผู้อาวุโสเจ็ด
ผู้เป็นความภาคภูมิใจตกต่ำยิ่งนัก
ตกต่ำเลยเขาคืนของให้เธอต่างหาก
หากไม่ใช่เพราะนางสัตว์วิญญาณจะคงไม่ได้ไกลยิ่งกว่านี้
ตบปากเลย
ย้อนกลับไปได้ข้าก็ยังเลือกที่จะปกป้อง
ไม่มันเป็นศักดิ์ศรีกับอะไรอย่างเงี้ย
ถังเฮารู้ว่าตัวเองผิดต่อสำนัก ไม่หวังได้รับการอภัยจากเราผู้อาวุโสขอเพียงได้คำนับหน้าสุสานท่านพ่อ
ถังเฮา จนป่านนี้ ยังไม่สำนึกตัวอีก
โอ้โหไม่สำนึกกู
ผู้อาวุโส
แขนขาดขาขาดขนาดนี้ละ
3ข้อได้
3ข้อใช่เขาทำ
ใช่
เสี่ยวซาน รู้ว่าเจ้า
ที่มาวันนี้ เพื่อขอให้เหล่าผู้อาวุโสทำตามสัญญา
พูดไป
ข้อแรก พลังวิญญาณบรรลุระดับ 80
อ้าว90แล้วจ้า
ข้าต้องการให้เจ้านำหัวของราชธิดา
มีแล้ว
พรหมยุทธ์ในสำนักวิญญาณยุทธมาคนหนึ่ง
มีแล้ว
ข้อ 3ครองวงแหวนวิญญาณแสนปี
ไอ้
ตอนได้รับวงแหวนวิญญาณที่ 8ขอเพียงทำ3เรื่องนี้เสร็จไม่เพียงแต่รับเจ้าเข้าสำนักเราจะยอมให้พ่อของเจ้ากลับเข้าสำนักได้อีกด้วย
พระเอกกูได้แล้วจ้ะ
โอ้
ไง
หัว
โอ้โห
วงแหวนวิญญาณแสนปี4วง
เป็นไง
ฮะนี่มันจะเป็นไปได้ยังไงนี่เจ้าอายุเท่าไหร่
อ้าวทำไมกู35แล้วทำไม
นี่เจ้าทำได้ยังไง
กูเก่ง
ฝ่าฟันทุกเข็ญ
อุ้ย
แล้วก็มีปลาฉลามเอ้ปลาฉลาม
เสี่ยวซาน มันเหมือนกับท่านปู่ในตอนนั้นนะตอนกลายเป็นความหวังของห้าวเทียนท่านผู้อาวุโส พวกท่านกำหนดเวลาไว้ที่10 ปีดูเหมือนว่า
4
เสี่ยวซานจะทำเสร็จเร็วกว่ากำหนดแล้ว2 ข้อ ส่วน
ดูจากความสามารถของถังซานถึงการสังหารราชธินานามของสำนักวิญญาณยุทธจะไม่มีหลักฐานพวกเราก็ไม่มีข้อสงสัย
เมื่อข้ารับปากแล้วทั้ง3ข้อ ย่อมต้องทำให้ได้ตามที่พูด
นี่ไง กระดูก ของใครสักคนอะที่เป็น
ลุงคนนั้นแหละ
นี่คือ
ใช่คนที่มันมาเหยียบที่นี่
เราก็จะไม่ผิดคำพูด
กระดูกของ ปีศาจดำ
คืนสถานะสิทธิ์แห่งสำนักเฮ่าเทียนของถังเฮ่านับตั้งแต่วันนี้
น่ารัก
คิดถึงจอห์นวิชชิบหายเลย
มันก็เท่านั้นแหละ
ผู้อาวุโสสองท่านหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าต่อให้ถังเฮากลับคืนสำนักเฮ่าเทียน บุญคุณความแค้นของเราก็ยังคงอยู่ เขาเป็นหนี้ชีวิตลูกข้าข้าจะทวงคืนเช่นกัน
อ้าวมึงก็ต่อสู้กันเลย
ผู้อาวุโสเจ็ดเรื่องของพ่อแม่ข้าทำให้สำนักเดือดร้อนแต่ลองคิดดูถึงไม่มีเรื่องนี้คิดว่าสำนักวิญญาณยุทธจะไม่ลงมือกับสำนักห้าวเทียนเหรอ
สัก เออ
ต่อให้สำนักวิญญาณยุทธจะจ้องตะครุบสำนักอันดับหนึ่งอย่างเฮ่าเทียนแต่ถ้าถังเฮ่าไม่ได้ฆ่าเชียนเสวียนจีแล้วก็สำนักวิญญาณยุทธจะลงมือกับเราง่ายๆได้ยังไง
ไม่ได้ฆ่า
ค่ะ
งั้นข้าขอถามทุกท่าน ถ้าตอนนั้นสำนักร่วมมือกับตระกูลราชามังกรฟ้าและสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ
อืม
สามสุดยอดสำนักจะอยู่ในสภาพล่มสลายย่อยยับและซ่อนตัวเช่นนี้ไหม
อืมอืม
เฮ่าเทียนละทิ้งสำนักใต้สังกัดและหลบหนีเอาตัวรอดอย่างสุดกำลัง
เออ
แบบนั้นไม่ผิดเลยเหรอ
เออ
อืม
สามหาว
เออสามหาวมาเจอเรียกกู สามหาว
ถังซาน
หาวเดียวก็ง่วงแล้ว
เจ้าก็แค่ศิษย์รุ่นที่สาม
อือหือ
ต่อให้ตอนนี้เจ้ามีฝีมือดีก็ควรให้เกียรติสำนัก
ข้าไม่มีเจตนาลบหลู่สำนัก
นี่หาวมันแค่ให้คารวะไหมล่ะ
ข้าแค่อยากจะแก้ต่างเรื่องในตอนนั้นให้ท่านพ่อ
แก้ต่างเหรอแล้วเจ้ามีสิทธิ์อะไร
ผู้อาวุโสเจ็ดท่านเป็นผู้อาวุโสข้าจึงอ่อนข้อให้
เป็นลูก
หากยังพูดจาบีบคั้นไม่เลิกก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ
เออ
ข้าก็อยากจะเห็นนัก ว่าจะรับมือข้ายังไง
เอามาสิมึงไปนามนะเว้ย
หนูเป็นราชทินนามหรือเปล่าราชทินนามเขาไปแล้วนะ
วิญญาณยุทธแยกร่าง
พระเอกใช้กระดูกฉลามแม่งเลย
อืม
เออ
ผู้อาวุโสเจ็ดช้าก่อน
ท่านประมุขวางใจข้ารู้ขอบเขตดีเจ้าหนุ่มข้าจะรับกระบวนท่าของข้าได้หนึ่งครั้งโดยไม่ใช้วิญญาณยุทธ
ขบวนท่าอีกแล้วเหรอ
จะถือว่าบุญคุณความแค้นของข้ากับพ่อเจ้าจบลงตรงนี้
รับขบวน
ก็ดี ค้างคามาหลายปีเมื่อถึงเวลาเรื่องบางเรื่องก็ต้องจบ
ได้ ข้าตกลง
เจ้าหนุ่ม ตั้งใจรับพรของข้าให้ดี
รับอีกแล้ว